เราเราจะเก่งไปด้วยกัน
เออใช่
ใช่เราจะเก่งไปด้วยกันค่ะ
อ่ะ
อัน อันไหนไม่ได้มีกระซิบไหม
อะไร
ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียนไปเรื่อยหน่อยพูดแต่ภาษาอังกฤษนะ
เอ้ย
เย้ โอเค
เฮ้ยสู้คุณแก๊ปไม่ได้คุณแก๊ปเก่ง
โอ้ไม่เป็นไรพี่ไม่ไม่นะครับนี่แหละมาเรียนเรียนรู้จากครูนี่นะครับ
แต่คุณหวานน่ะอ่านได้ดีขึ้นเยอะเลย
อ่า
ใช่
เออขอบคุณค่ะ
เห็นด้วยเลย
คุณหวาน
แรกๆที่แบบ
น้องน้องยาก็ดีขึ้นเยอะ
ใช่ครับ เหมือนสะกดคำกัน
อืม
กันได้จากเมื่อก่อนแบบ
ใช่
ทุกคนเลยครับ
ไม่แต่คุณครูเอาสะกดคำมาให้อ่ะดีนะเราแบบเหมือนกับเราอ่านออกอะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะมัน
ครับคือ คือเรากล้าพอเราสะกดถูกอ่ะเราก็กล้าที่จะพูดนะครับ
อืม
ใช่ใช่ใช่เพราะ
คือ
เราว่า
บางที
ก็ไม่ต้องเดาอ่ะมันมันเหมือนกับว่าเรา
<laughs> ไม่ต้องเดา
เดาง่าย
ใช่
ขึ้นครู
เพราะบางทีอะใช้ใช้เดา อะไรวะ
ใช่บางที
ใช่ไหม
ที่ที่วิธีการอะไรอับอับคืออับอะไรเงี้ยบางที
เออเสลออะไรเงี้ย
เอาเอาตัวเนี้ยมาใช้เราก็ออกเสียงถูกเมื่อก่อนจะครับหรือครับหรืออะไร
มัน ได้ดีขึ้นเยอะ
อ๋อ
ใช่
ใช่ไหม
เนี่ยอย่างอย่างแวงเงี้ยเวอร์เวอร์เอียใช่ไหมฮะเวอร์อะไรคะครู
เวิร์ดเอง
เบอร์แอร์แวร์เหรอ
เวอร์แอร์แว
เบอร์แอร์
ร์เออ
ใช่
แวร์
เวอร์แอร์แวร์อย่างเงี้ยเราก็พยายามที่จะออก
ใช่
อ๋อว่าจะว่ามันออกเสียงยังไงอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เออพอไปเรียนสะกดคำแล้วรู้เลยว่าต้องออกยังไงอย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะ เจอออฟชอปอย่างเงี้ยเจอไอไทยอย่างเงี้ยเราก็แบบคือเราอ่านได้แต่ว่าพอพอมันอย่างนี้มันดีขึ้นอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่ครับคือมั่นใจว่าออกถูก <laughs> แล้ว
อ่ะ
เออ
ก็แบบเหมือนเหมือนฟังมาแล้วไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยต้นชั่วโมงเนี่ยคุณครูเอามาไล่ไล่ไล่อย่างเงี้ยมันคือมันอาศัยว่าเราต้องทุกวันน่ะมันถึงจะแบบ
อ่า ใช่ใช่ใช่ต้องแบบ
พอ
ความสม่ำเสมออะ
พอครัว พอครัวมาไล่อ่ะมันทำให้เราจำขึ้น
ไม่แล้วคุณหวาน
จำได้ได้ดีขึ้นด้วย
คุณหวานดีขึ้นเยอะเลยอ่ะคุณหวาน
เอ้ ยพี่บานพี่บาน
เออ ขอบคุณค่ะวันนั้นให้ครูไอ้นี่สอนสระอยู่
ไม่ได้ไม่ได้
วันนั้นที่ที่ครูให้ครูออกสระให้ดู จดไว้ก็เลยเอาไปท่อง
อ๋อเหรอไปท่องเพิ่มใช่ไหมที่ถามไปอ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ เพราะว่าบางทีมันลืมสระไงไม่รู้ว่าสะกดยังไง
อ๋อ
พอเราเห็นตัวแล้ว ฟังเสียงเพื่อนแล้วพอมาถึงคราวเราคือบางตัวมันอ่านไม่ได้ใช่ไหมจะมานั่งสะกด กดก็ไม่ถูกอีก
อ๋อ เออต้องฟังเพื่อนเห็นไหมครูจะให้แบบคนที่แบบเขาแบบเออ
เออคนที่เขาเก่งนำไปก่อน
เออใช่ให้ทุกคนจะได้ฟังไงฟังเพื่อนว่าเออมันอ่านยังไงถึงตาเราจะได้
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
เออกว่าจะถึงมันก็หลายรอบอยู่อะไรอย่างเงี้ย
จะได้
เออ
ค่ะ
สี่จุดสามสี่จุดสองสี่จุด อ่ะ อ่ะ grammar grammar ทุกคนต้องเก่งนะทุกคนต้องเก่ง
ขอบคุณ
เห็นปะ เออ